ทำยังไงให้คนที่เราแอบชอบหันมาชอบเรา มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไปชอบใครสักคนหนึ่ง เราก็อยากลึกๆอ่ะ ก็อยากได้ใจเขามาครอบครอง หรืออย่างน้อยๆ ก็ให้เขามาคุยกับเราบ้าง อะไรทำนองนี้ใช่ไหม จริงๆมีหนึ่งวิธีง่ายมากและทำได้เลยทันที นั่นก็คือการที่เราจะต้องย้ายตัวเองไปอยู่ในโลกที่เขาเป็น ไปอยู่ในโลกที่เขาชอบ ไปอยู่ในโลกที่เขารัก เข้าไปลองอยู่ในโลกของเขา ถ้าเกิดโลกของเขาคือโลกของเกม เช่น ปลูกผักทำฟาร์ม บางคนอาจจะแบบโหยิงหัวกันเลยทีเดียว ก็ไม่เป็นไรครับ คุณก็ลองย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกนั้นดูว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดฉันไปเล่นมันเป็นยังไงวะ คือคุณยังไม่ได้เกลียดใช่ไหม แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ชอบ ก็ไม่เป็นไร มันก็เหมือนกับเราเนี่ยทำเพื่อคนอื่นบ้าง ก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาทำอะไรให้เรา ก่อนที่เราจะได้ใจคนอื่น เราก็ควรจะช่วยเหลือคนอื่นก่อน นี่คือการช่วยเหลือสังคมนะครับ โห ดูเป็นคนดีเลยทีเดียว แค่คุณใช้เทคนิคข้อนี้นะครับ คุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมแล้ว ผู้ชายกำลังเล่นเกมทำฟาร์ม โหว่าบ้าพลังมาก อย่างสมัยที่ผมอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ ผมเล่นตั้งแต่ตอนหกโมงทุ่มหนึ่งคือกินข้าวเสร็จอะเล่นกับเพื่อนนะครับ นอนร้านเกมยันเช้าทุกวันเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ใจผู้ชายที่เป็นในลักษณะนี้นะครับ เราก็ไปเล่นเกมเดียวกับเขาสิ เราก็แอบเนียนๆไปว่าเออเล่นยังไง เราลองเล่นมาสามวันแล้วเล่นไม่เป็นเลย พูดเกริ่นๆให้เขาได้ยินให้เขาได้ฟัง คนที่ชอบในสิ่งนั้นอยู่ เขากำลังเล่นอยู่กำลังอินอยู่อ่ะ พอเขาได้ยินคุณพูดกับเพื่อนใกล้ๆอ่ะ เขาแบบหูผึ่งเลย เขาก็จะแบบ เอ๊ะ เล่นเหมือนกันเหรอ เลเวลไหนแล้วล่ะ อ๋อ มันต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เห็นไหมครับ กลายเป็นมีเรื่องให้คุยอีกต่างหาก คนเราอ่ะจะได้จีบกันจะได้ใจกัน มันก็ต้องมีการพูดคุยบ้าง และนี่แหละเป็นช่องทางเล็กๆ ช่องทางแรก ที่ทำให้คุณทะลุเข้าไปสู่โลกของเขาได้ สู่การพูดคุยกับเขาได้ เมื่อประตูนี้เปิดออกแล้ว โลกของคุณและโลกของเขาก็เริ่มเชื่อมเข้าหากัน แน่นอนครับ วันหนึ่งวันข้างหน้า เมื่อคุณได้ใจเขาไปเรื่อยๆแล้ว ทำคะแนนไปเรื่อยๆแล้ว เขาก็จะกลับมาในโลกของคุณบ้าง เขาจะเริ่มเกรงใจคุณว่า อ๋อ ไปซื้ออะไรเหรอ ไปเป็นเพื่อนไหม แล้วก็ว่างอย่าลืมมาเล่นเกมแบบเรานะ อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นนี่คือหนึ่งวิธีที่จะทำให้คนที่คุณแอบชอบ หันมาสนใจคุณ หันมาชอบคุณ หรือดีไม่ดีนะ หันมาจีบคุณแทนเลยครับ